สวัสดีครับ วันนี้หลายคนติดไม่สามารถส่งการบ้านอาจารย์ได้เนาะเนื่องจากมันมี ไฟล์ สองไฟล์ นะครับ วิธีแก้ไขแบบง่ายๆนะครับ ก็ ให้เราทำการ zip ไฟล์นะครับ หรือว่ารวม ให้มันเป็นไฟล์เดียว นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ค่อยมาแตกไฟล์ดูเนาะ นะครับ ง่ายๆก็อย่างนี้นะครับ สมมุติเรามีตอนนี้เรามีไฟล์สองไฟล์ที่เราจะส่งเนาะ เซฟอยู่ที่เดียวกันนะครับ ไฟล์สองไฟล์นี้ก็ลิงก์ข้อมูลกันอยู่ นะครับ ไฟล์ Word ก็จะเรียกข้อมูลจากตัว Excel เอามาเพื่อทำตัวจดหมายเวียนหรือว่า Mail Merge เนาะ วิธีง่ายๆนะครับ ลากเมาส์คลุมทั้งสองไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกขวา เลื่อนลงมาที่ Send to นะครับ หรือว่าถ้าของใครลงตัว WinRAR เอาไว้ก็สามารถ add to add to เนี่ยตัว WinRAR ได้เลยนะครับ หรือว่าใครไม่ได้ลง ตัว Windows มันก็มีมาให้ เราก็คลิกขวาแล้วก็เลือก Send to แล้วก็เลือก Compress นะครับ Compress Zip Folder Compress Folder นะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ข้างในมันก็จะมีไฟล์สองไฟล์ของเราอยู่นี่แหละนะครับ วิธีก็ดับเบิลคลิกดู นะครับ ก็จะเห็นว่ามีอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ แต่ว่า มัน ยังเอามาใช้งานไม่ได้นะครับ สอนวิธีแตก zip ด้วย ง่ายที่สุดไม่ต้องทำอะไรเยอะเยอะแยะนะครับ ก็คลิกขวามันเหมือนเดิม แล้วก็ extract here มันก็จะออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็สอน อทำการรวมไฟล์หรือว่า zip ไฟล์ แล้วก็ การระเบิดไฟล์ zip ออกมานะครับ หรือว่าตัว extract here ตรงนี้นะครับ extract โอเคนะครับ เอาเท่านี้ก็พอเนาะ